สำหรับพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ เครื่องซักผ้าไฮเออร์นะครับ ไฮเออร์ รุ่นที่มันขึ้น f.a นะครับ f.a มันฟ้องว่า ระบบสายไฟ หรือว่าซ็อกเก็ตของมัน ละหลวมหรือมันขาด หรือว่า pressure มันเสียนะครับ อาการขึ้น f.a มันฟ้องว่าระบบ pressure วัดระดับน้ำหรือระบบสัญญาณของมันจาก pressure มันไม่สามารถที่จะสั่งงานไปได้นะครับ หรือว่าระบบสายไฟของมัน เช่นซ็อกเก็ตมัน หลวม สกปรกหรือสายไฟมันขาดนะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง pressure วัดระดับน้ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาการเครื่องซักผ้าไฮเออร์นะครับ รุ่นที่มันขึ้น f.a นะครับ <laughs> ให้ไปตรวจสอบดูที่ซ็อกเก็ตสายไฟ แล้วก็ pressure วัดระดับน้ำนะครับ เราไปเช็คกันดูนะครับ อาการขึ้น f.a เครื่องซักผ้าไฮเออร์นะครับ รุ่นที่มันขึ้นไฮเออร์รุ่นที่มันขึ้น f.a